สวัสดีครับ วันนี้ช่างสุชาติมีผลงานชิ้นใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นงานแกะเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ผมไม่ได้แกะเจ้าแม่กวนอิมท่านมานานมากเลยนะครับ ก็ตั้งใจแกะให้ละเอียดอ่อนช้อยให้ริ้วผ้าเนี่ย พลิ้วนะครับ จีวรพลิ้วปลิวตามสายลม เป็นงานแกะจากหินเขียวอินเดียนะครับ หินเขียวเนื้อสวยมากเลยครับ ก็ที่ผมไปเลือกมา ไว้ที่โรงงานเพื่อมานำแกะให้ลูกค้านะครับ ใครที่สั่งทำจากหิน อินเดีย งานแกะจากหินอินเดียชุดนี้เนี่ยจะได้สีเขียวแบบนี้หมดเลยนะครับ เขียวสวยมากเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม